สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่อง APP SKYACTIV นะครับวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีเลยนะครับ เราจะมารีวิวรถที่บอกว่าหาดูรีวิวแบบเรียวๆแบบนี้เลยได้ยากมากๆนะครับเพราะว่าเจ้ารถคันนี้คือรถ Mazda หก ฉลอง ยี่สิบ ปี Anniversary นะครับ และนี่ก็คือ Mazda หก รุ่น ยี่สิบ ปี Anniversary นะครับ สีที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือจะเป็นสี Artisan Red นะครับ ซึ่งเป็นสีแดงเฉพาะของเจ้า Mazda หก เลยนะครับ จริงๆแล้วรุ่นนี้นะ Mazda หก มีอีกหนึ่งสีก็คือสีขาว Rhodium White นะครับ มีให้เลือกถึง สอง สีนะครับ แต่ว่าสีแดงที่มาเห็นอยู่นี้เป็นสีแดงแบบโอ้โหสวยงามมากๆ แล้วก็ดูหรูหราพรีเมียมมากๆเลยนะครับ ค่าตัวของเจ้า Mazda หก รุ่น ยี่สิบ ปี Anniversary นะครับ ราคาเต็มเขาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้บอกเลยหลังจากจบ Motor Show เอ่อ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ ช่วงปลายปีราคาดีมากๆ ลูกค้าส่วนลดเขาจัดให้แบบจุกๆเลยนะครับ พร้อมกับโปรแกรมนะครับ MUS นะครับ ดูแลรักษารถให้ถึง เจ็ด ปีไปเลยนะครับโอ้ยบอกเลยว่าราคาดีนะครับ ส่วนลดดีแล้วก็ได้การดูแลรักษาหลังการขายอีกกันแบบยาวๆกันไปเลยนะครับ มาดูสเปคโดยรวมของเครื่องยนต์เจ้า Mazda หก ยี่สิบ ปี Anniversary นะครับ เครื่องยนต์ของเขาเป็น SkyActiv G สองจุดห้า นะครับ แถวเรียง สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแรงม้านะครับ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด นิวตันเมตรนะครับ เรามาดูดีไซน์ด้านหน้านะครับของเจ้า Mazda หก เนาะบอกเลยว่ามันมีความเรียบหรูนะครับ ลูกค้าขับรถไปบนท้องถนนนะครับ ตรงกับคอนเซปต์ของ Mazda เลยนะครับ เป็น less is more เนอะคือเรียบง่ายแต่งดงาม เส้นสายเขาจะน้อยเนอะจะมีความกลมกลืนนะครับของแสงที่ตกกระทบกับตัวรถเนี่ยที่มันสวยงามมากๆนะครับ ยิ่งเป็นสีแดงอย่างที่แจ้งไปเป็นแดง Artisan Red เนาะเป็นแดงที่ออกเลือดหมูนะครับ เป็นเลือดนกด้วยนะฮะมันจะแบบค่อนข้างที่จะไม่ได้แบบสว่างมาก มันให้ดูความเป็นความหรูหราและมีความสุขุมดูเป็นผู้ใหญ่มากๆนะครับ เรามาดูในส่วนของกระจังหน้าเป็นแบบกระจังหน้า signature ตามสไตล์ของ Mazda อยู่แล้วที่เป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวของกระจังหน้าที่เป็นอยู่ด้านหน้าเต็มอันเนี่ยนะครับ จะเป็นคล้ายๆเหมือนของเจ้า ซี เอ็กซ์ แปด เลยจะเป็นซี่ลงมานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นโลโก้ที่เป็นของเรดาร์ของ Mazda ที่บอกเลยว่าเป็นเรดาร์ที่จัดเต็มระบบให้อยู่แล้วนะครับ เป็น ระบบ เอ็ม อาร์ ซี ซี ช่วยขับรถตามคันข้างหน้ารักษาระยะห่างได้จนถึง Stop and Go ก็คือถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ อันนี้ Mazda หก มาให้แบบจัดเต็มเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของดวงไฟเขานะ ดวงไฟเนี่ยเป็นระบบไฟที่เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เป็นระบบไฟหน้าอัจฉริยะให้อยู่แล้วนะครับ เป็นหนึ่งในระบบความปลอดภัยของ i-Active Sense ให้นะครับผมดวงไฟสวยงามมากนะครับลูกค้า มันจะมีในส่วนของ ที่เป็น ลายในไฟเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนหยดน้ำเยอะๆนะครับ อยู่ภายใน texture สวยงามมากๆนะ ขับไปเวลาเปิดไฟเห็นไหมดวงตาเป็นแบบเสน่ห์ของ Mazda ที่เป็นแบบกลมๆเลยนะครับ ล้อแม็กของเจ้า Mazda หก ยี่สิบ ปี Anniversary นะครับ มาแบบจัดเต็มเลยนะครับ สเปคยางเขาจะเป็น สองห้าห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบเก้า นะครับ ก็คือเป็นสเปคล้อขอบ สิบเก้า นั่นเองนะครับผมมากับระบบความปลอดภัยจัดเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบ จี วี ซี Plus ที่เป็นระบบช่วยการเข้าโค้งให้กับ Mazda เนาะอันนี้เป็นจุดเด่นของ Mazda เลยที่เป็นแบบแบรนด์อื่นนะครับ ไม่ซ้ำใครนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยมีเต็มนะ ไม่ว่าจะเป็นแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ ดึงพวงมาลัยกลับให้อยู่ในเลน Mazda หก มีมาให้นะครับ อีกหนึ่งสำคัญที่เป็นไฮไลท์เจ้า Mazda หก รุ่น ยี่สิบ ปี ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่เลยมีแบชโลโก้ตัวนี้นะครับ บ่งบอกเลยว่าเขียนว่า ยี่สิบ ปี anniversary นะครับ เพราะฉะนั้นใครขับไปรู้เลยว่ารถคันนี้เนาะเป็นรถที่ limited มาก ๆ นะครับผมโดดเด่นและไม่ซ้ำใครกันไปเลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งนะครับ ความปลอดภัยด้านข้างเนาะที่กระจกข้างเห็นไหมจะมีไฟเลี้ยวให้เนาะแล้วก็ระบบความปลอดภัยมีให้ในเรื่องของ blind spot เนาะแล้วก็ระบบ อาร์ ซี ที เอ Rear Cross Traffic Alert แจ้งเตือนรถในจุดมุมอับสายตานะครับ อันนี้มีมาให้แบบจัดเต็มให้เลยครับ ก่อนที่จะพาลูกค้าเข้าไปดูด้านในนะครับ ต้องแจ้งก่อนว่าคันนี้รถมีเจ้าของแล้วก็อาจจะเข้าไปถ่ายทำที่ด้านในเยอะมากไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าก็เอามาเก็บภาพบรรยากาศรีวิวนะครับ นานๆทีจะมี Mazda หก มาจอดที่โชว์รูมเรานะครับ ก็ให้ลูกค้าได้ดูกันเนาะในส่วนของกุญแจรถนะครับ เป็นแบบ keyless entry เนาะเข้าได้ทั้งประตูคนฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งนะครับ บอกเลยว่าพิเศษมากๆ กุญแจรถรุ่น Mazda หก ยี่สิบ ปี Anniversary นะครับ เขาจะเป็นกุญแจสีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นภาพให้ลูกค้าได้ดูเนาะตัวจริงเขาจะต้องเอาเป็นกรอบใส่เข้าไป เราอาจจะไม่ค่อยได้ไปยุ่งกับเขานะครับ แต่ว่าบอกจุดเด่นให้ฟังเนาะถ้าสมมติเราเอาเป็นสีแดงแบบนี้เนาะกุญแจเขาก็จะเป็นแบบสีแดงด้วยเนาะแล้วถ้าเกิดเป็นสีขาว rhodium white นะครับก็จะเป็นสีขาวเป็น ตามกับสีรถกันไปเลยนะครับ ภายในนะครับลูกค้าพอเปิดประตูเข้ามาแล้ว ความแตกต่างจาก Mazda รุ่นก่อนๆหรือรุ่นอื่นนะครับ บอกเลยว่ามีมากๆนะครับ เข้ามาเจ้ารุ่น Mazda หก นะครับ เราจะเห็นการตกแต่งการที่เป็นหนังเนาะที่เขาเรียกว่าการตกแต่งอย่างปราณีตด้วยวัสดุคุณภาพสูงที่เขาเรียกว่า Factory Legano เนาะเขาจะเป็นสีแทนเนาะหรือว่าเป็นสีเนื้อนะครับ ผสมผสานกับเบาะที่เป็น Nappa สีแทน ซึ่งบอกเลยว่าดูดีพรีเมียมแล้วก็สวยงามมากๆนะครับ ตรงแผงประตูนะครับ ลูกค้านี่เลยจะมีลายที่เป็นเหมือนไม้คล้ายๆเจ้า ซี เอ็กซ์ ห้า เลยเห็นไหมครับ ไม้ตัวอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งเป็นรถพรีเมียมของ Mazda อยู่แล้วเนอะไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็กซ์ แปด ซี เอ็กซ์ ห้า แล้วก็มาอยู่ที่ในส่วนของ Mazda หก ด้วยนะครับ แผงประตูเห็นไหมเดินด้ายตะเข็บที่เป็นสี น้ำตาลนะครับ สวยงามมากๆเลย เรามาดูในส่วนของเบาะนะครับที่เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบสวยงามมากนะครับ เบาะเขาจะมีนี่เลยครับ ตัวแบบโลโก้ที่เขียนว่า ยี่สิบ ปี anniversary นะครับนี่เลยมีให้ทั้งตัวคนขับแล้วก็คนนั่งเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งมุมนะครับ ก็จะมีในส่วนของที่ พรมรองเท้านะครับ ด้านล่างเห็นไหมเขาจะมีเขียนว่า ปักกันไปเลยครับ เนื้องานปักลงบนพรมเลยว่าเป็น ยี่สิบ ปี anniversary Mazda หก นะครับ ภายในพวงมาลัยอันนี้นะครับ บอกเลยว่าเป็นพวงมาลัยหนังแท้นุ่มมากๆนะครับ ลูกค้าผสมผสานกับในปุ่มฟังก์ชันทำงานของระบบความปลอดภัย ที่เป็นระบบ เอ็ม อาร์ ซี ซี รักษาระยะห่างขับรถตามคันข้างหน้าได้เนาะแล้วก็บังคับพวงมาลัยตามคันข้างหน้าได้ แล้วก็มีในส่วนของ ปุ่ม Entertainment นะครับ control อยู่ที่ด้านซ้ายของพวงมาลัยนะครับแถมยังมีนี่เลยเจ้า Paddle Shift นะครับที่อยู่ข้างหลังพวงมาลัยเปลี่ยนเกียร์บวกลบได้ที่หลังพวงมาลัยเลยนะครับ แล้วก็ความพรีเมียมอีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่เลยเบาะปรับ Memory Seat ได้นะครับ ถึง สอง ตำแหน่งเลย เรามาดูฝั่งมุมมองคอนโซลของผู้โดยสารตอนหน้าด้านซ้ายกันนะครับ นี่เลยครับ การตกแต่งที่เป็นคอนโซลหนัง Nappa นะครับ หรือว่าหนังกลับเนาะเขามีความสวยงามมากๆนะครับ ให้ความพรีเมียมวัสดุดีมากนะครับ ส่วนหน้าจอ Entertainment เนอะก็เป็นแบบสัมผัสได้นะครับ ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบไร้สายนะครับ Air ก็เป็นแบบ สอง ตำแหน่งนะครับผม แล้วก็มี Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ อยู่ตรงหลังคันเกียร์กันไปเลยนะครับ นี่ครับ มุมมองตรงเกียร์เนาะ ฝั่งเกียร์ก็พรีเมียมมากๆนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Commander Center Shortcut ต่างๆนะครับ Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้เลย สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับ Mazda หก นะครับ มุมมองด้านหลังหรือพื้นที่โดยสารด้านหลังเนี่ยสำหรับผู้บริหารนะครับ หรือว่าใครที่แบบว่าลูกค้ามีคนขับรถด้วยเนาะนั่งด้านหลังบอกเลยว่าสบายนะครับ แล้วก็เบาะสีสวยงามมากๆนะครับ ที่วางแขน ใหญ่มากเปิดออกมามี ที่ชาร์จจุด ยู เอส บี นะครับให้ สอง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ ถึง สอง ตำแหน่งเลย แอร์หลังนะครับแยกอิสระซ้ายขวานะครับ มีให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะครับ มาดูด้านท้ายของเจ้า Mazda หก นะครับ นี่เลยเปิดไฟออกมาเนอะแสงที่ออกมาจากตัวของไฟท้ายนะครับ สวยงามมากๆเนอะวิ่งกลางคืนให้ความเรียบหรูและดูดุดันเหมือนกันนะครับ มีตัวโลโก้นะครับที่เป็น Mazda หก ให้นะครับ แล้วก็มี ตัวแบต SkyActiv G นะครับ เครื่องยนต์ของเราก็เป็น SkyActiv G สองจุดห้า นะครับ ระบบความปลอดภัยมีเซ็นเซอร์หลังให้ถึง สี่ จุดนะครับ กล้องรอบคันมีมาให้นะครับ แล้วก็มีท่อนะครับที่เป็นท่อออกจริงนะครับ ด้านซ้ายขวาเลยแบบนี้เลยนะครับ ระบบความปลอดภัยจัดเต็มแบบนี้นะครับ ใครที่มองหาอยู่ Mazda หก นะครับ ก็มาจัดจองกันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือรีวิวของเจ้า Mazda หก ยี่สิบ ปี Anniversary นะครับ ตอนนี้รถของเรานะครับลูกค้ามีพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นนะครับ ดีมากๆ มีส่วนลดนะครับ โปรเดียวกับงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เพิ่งจบไปนะครับ ยังไงลูกค้าสนใจรถ Mazda หก เนาะก็สามารถโทรหาเซลล์แอปได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด แอดไลน์เบอร์เดียวกันนี้ได้นะครับ มีเว็บไซต์ให้เยี่ยมชมด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มาสด้าเกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ ดอท คอม นะครับ ยังไงเซลล์แอปขอลาไปก่อนนะครับ ฝากโปรดีๆของเจ้า Mazda หก ไว้ด้วยนะครับ ยังไงทักมาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ